สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอุ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆที่จะมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกแล้วค่ะ แต่นิทานจะเป็นนิทานเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเด็กๆไปลองฟังกันดูนะคะอื่นนะคะเด็กๆ เรามารู้จักกับตัวละครในนิทานเรื่องนี้กันก่อนค่ะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกเลยค่ะ ตัวแรกก็คือคุณสิงโตเจ้าป่าค่ะเด็กๆค่ะ เจ้าป่าเป็นหัวหน้าหมู่บ้านทำหน้าที่คอยดูแลความสงบสุขของหมู่บ้านนะคะ ตัวต่อไปก็คือคุณหมอหมีค่ะเด็กๆค่ะ คุณหมอหมีแพนด้านั่นเอง คอยดูแลรักษาสัตว์ป่วยในหมู่บ้านค่ะ สมาชิกในหมู่บ้านนะคะเด็กๆค่ะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าตัวค่ะ ตัวที่หนึ่ง กวางค่ะ ตัวที่สอง ช้าง ตัวที่สาม นก ตัวที่สี่ กระต่าย และก็ตัวที่ห้า หนูค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านแห่งนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปติดตามและก็ชมพร้อมๆกันค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าเสียงปริศนาค่ะ เอ เสียงปริศนาจะเกี่ยวข้องกับอะไรนะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ครั้งหนึ่งมีเรื่องเล่าขานถึงหมู่บ้านหนึ่งในป่าใหญ่ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ใกล้ชิด เป็นเพื่อนสนิทพึ่งพาอาศัย มีเจ้าป่าเป็นหัวหน้าดูแลรักษาหมู่บ้านปลอดภัย
วันหนึ่ง
เสียงดังลั่นป่า เสียงปริศนานั้นมาจากไหน ฮัดชิวฮัดเชยแคกแคกคอกคอกแคกแคกนั่นเสียงอะไร เจ้าป่าสืบจนรู้ชัดว่าเพื่อนเพื่อนสัตว์ทั้งจามทั้งไอ จากหนึ่งสองสามสี่ห้าและต่อต่อมาเพิ่มขึ้นทันใด ฮัดชิวคอกแคกดังลั่นไปทั่วหมู่บ้านจากเหนือจดใต้ หมาเจ้าป่าปรึกษาหมอหมีช่วยพวกเราทีจะทำอย่างไร หมอหมีบอกหมาป่าว่าน่าจะเกิดจากไวรัสตัวร้าย เจ็บคอน้ำมูกมีไข้ อาการคล้ายๆกับหวัดทั่วไป จากจำนวนสัตว์นั้นเพิ่มขึ้นทุกวันจนน่าตกใจ บางตัวก็อาการหนัก หายใจลำบาก เหนื่อยหอบได้ง่าย ทั้งสองจึงไม่รอช้า สืบหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไร โป๊ะเชะรู้แล้วโควิด เพราะอยู่ใกล้ชิดจึงติดต่อได้ เมื่อตัวหนึ่งป่วยขึ้นมา สอง สาม สี่ ห้า ติดต่อกันไป ตัวแรกจามฮัดฮัดเชยเชื้อโรคก็เลยลอยฟุ้งกระจาย ตัวสองไอคอกแคกแคกติดจากตัวแรกแพร่เชื้อเร็วไว ไม่นานตัวสามสี่ห้าก็มีอาการป่วยไม่สบาย ป่ารีบออกประกาศมีโรคระบาดเกิดขึ้นครั้งใหญ่ สั่งปิดหมู่บ้านทันทีไม่ให้โรคนี้เกิดแพร่กระจาย หมอหมีบอกเรื่องสำคัญเราต้องอยู่บ้านไม่ทะเลถลาย เว้นระยะไม่อยู่ใกล้กันและที่สำคัญสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือสะอาดสะอ้านและหมั่นทำความสะอาดของใช้ เราต้องช่วยกันป้องกันไม่ให้โรคนั้นแพร่ไปกันใหญ่ ทุกตัวทำตามเคร่งครัดจนโรคระบาดเริ่มควบคุมได้ หมอหมีรักษาแข็งขันจนสัตว์ป่วยนั้นอาการดีจะขึ้นจนหาย ค่อยๆลดลงทุกทีจนไม่มีสัตว์ติดเชื้อรายใหม่ รู้จักระวังป้องกันไม่นานหมู่บ้านก็ปลอดโรคร้าย ความร่วมมือร่วมใจทุกตัวจึงได้อยู่รอดปลอดภัย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากฟังนิทานจบแล้ว ว่าแต่ว่าเสียงปริศนานั่นคือเสียงของอะไรคะเด็กๆ จริงๆแล้วเสียงปริศนาก็คือเสียงการไอและก็จามนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ เวลาเราอยู่ใกล้ชิดกัน ถ้ามีคนหนึ่งไอหรือจามขึ้นมา เชื้อโรคก็จะแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นได้ง่ายค่ะเด็กๆค่ะ ถ้าเราอยู่ใกล้กัน เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนจึงต้องสวมหน้ากากอนามัยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เชื้อโรคจากเราไปกระจายสู่ผู้อื่นและเราก็ไม่นำเชื้อโรคจากผู้อื่นมาสู่ตัวเราด้วยค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ ถ้าเราเห็นประโยชน์ของหน้ากากอนามัยกันแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ร่วมกันกับผู้อื่น เพื่อป้องกันร่างกายของเด็กๆให้แข็งแรงนะคะ และปลอดจากโรคโควิดค่ะ